คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดจากสองสำนักดังมาฝากท่านผู้ชมนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับได้แก่สำนักเสือตกถังพลังเงินดีและก็สำนักโค้งสุดท้าย แจ็คพ็ตแตกครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับสำนักแรกก็เป็นสำนักโค้งสุดท้าย แจ็คพ็ตแตกนะครับประจำงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมานะครับ ข้อมูลบนโค้งสุดท้ายให้เลขวิ่งหนึ่งและห้ามานะครับยกให้เลขหนึ่งเป็นเลขเด่นเลยนะครับเด่นบนนะครับ เรามาดูชุดคู่รวยฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเป็นชุดคู่รวยฝั่งเลขหนึ่งนะครับได้แก่หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดชุดคู่รวยฝั่งเลขห้าได้แก่ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วชุดสามตัวข้างล่างนะครับมาสี่ชุดนะครับได้แก่สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด ห้า หกครับ และระวังเบิ้ลหนึ่ง หนึ่งและก็ห้าห้านะครับก็เป็นเลขวิ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าเรามาดูเด่นล่างครับท่านผู้ชมครับเด่นล่างโค้งสุดท้ายให้เลขวิ่งมาศูนย์และหกครับยกเลขหกให้เป็นเลขเด่นนะครับชุดคู่รวยฝั่งเลขศูนย์ได้แก่สามศูนย์ แปดศูนย์ ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ครับชุดคู่รวยฝั่งเลขหกได้แก่สามหก ห้าหก แปดหก เก้าหกครับและระวังเบิ้ลศูนย์ ศูนย์และหก หกครับเราไปดูสำนักต่อมาครับเป็นสำนักเสือตกถังพลังเงินดีเป็นสำนักดังนะครับเป็นสำนักดังข้ามปีเลยนะครับท่านผู้ชมครับเสือตกถังพลังเงินดีให้เลขเด่นหนึ่งรองสองมานะครับแล้วก็ชุดสามตัวได้แก่เจ็ด สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม สอง เจ็ด หก ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด หก สอง ห้า หก เก้า สองครับแล้วก็ชุดสองตัวได้แก่สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้าและ หนึ่ง ห้าครับระวังเบิ้ลหามได้แก่สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หก หกและก็เจ็ด เจ็ดครับท่านผู้ชมครับสองสำนักดังนะครับเราไปเทียบกันดูนะครับว่าสองสำนักดังนี้มีตัวเลขชุดไหนเหมือนกันเลขวิ่งไหนเหมือนกันบ้างครับมากันแล้วครับเทียบกันดูนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ สังเกตดูดีๆนะครับเลขเด่นหนึ่งของเสือตกถังพลังเงินดีไปตรงกับเลขเด่นหนึ่งบนนะครับของโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ชุดหนึ่งสี่ครับ ชุดหนึ่งสี่ สองตัวนะครับก็ตรงกันนะครับเสือตกถังก็มีชุดหนึ่งสี่มานะครับและโค้งสุดท้ายก็มีชุดหนึ่งสี่เช่นกันนะครับและระวังเบิ้ลหามหนึ่งหนึ่งครับเสือตกถังก็มีนะครับโค้งสุดท้ายก็มีนะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับเป็นไกด์ไลน์ไว้ชนกับสำนักอื่นดูนะครับว่าจะวางบนวางล่างกันดีนะครับได้ข้อมูลเยอะๆก็ยิ่งได้เปรียบนะครับสองสำนักดังเสือตกถังพลังเงินดีและโค้งสุดท้ายก็มาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับงั้นก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับทางนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ